We ain't ever getting older. No, we ain't ever getting older.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนไอ้นี่ครับ โกงแต้มเด้ง AD Pocket นะฮะ ผมได้ข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าทางกลุ่มในไลน์ของผมนะเขาทำกันอยู่ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เห็นคนอื่นแม่งมันโกงครับ มันมันทำไม่ได้ครับ มันคือเอาลิงก์มาหลอกครับ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นกันแล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำให้ดู แม่งทำให้พวกที่มันสอนโกงกากๆดูครับ เอาละครับ ขั้นแรกให้เราไปดาวน์โหลด AD Pocket ตัวนี้นะครับ ให้เราลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปโหลดลิงก์ของผมด้านล่าง ทำไมต้องโหลดลิงก์ของผมด้านล่างครับ ก็เพราะว่าไอแอปตัวนี้นะครับ จะรันเฉพาะแอป AD Pocket ที่เปิดบัญชีใหม่เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นให้ลบอันเก่าออกครับ ล้างข้อมูลก็ไม่ได้นะครับ ต้องลบอันเก่าออก แล้วก็มาโหลดลิงก์ที่ใต้คลิป โอ้แม่งแบตจะหมดแล้วครับ ให้ดาวน์โหลดลิงก์ที่ใต้คลิปครับ แล้วก็สมัครบัญชีใหม่นะครับ ทำไมต้องสมัครบัญชีใหม่ ก็อย่างที่ผมพูดครับ เพราะว่าแอปนี้มันจะรันเฉพาะแอป AD Pocket ที่สมัครบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับ ก็ลิงก์นี้ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย แต้มนะฮะ ซึ่งไม่ต้องสนใจครับ ตรงจุดนั้นแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เปิดแอป AD Pocket หนึ่งครั้งครับ เข้ามาครับ เปิดแอป AD Pocket ครับ ทำตามทุกขั้นตอนนะฮะ นั่นไงครับ สี่ร้อย ผมโหลดลิงก์มา เราเปิดแอปแล้วให้เรากดออกครับ ให้เราเข้าไปที่แอปนี้ครับ ย้ำนะครับว่า มันจะมันจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ให้กดตรง Setting ครับ แล้วกดอันแรกครับ ตรงรูปหน้ากากเห็นไหมฮะ อันแรกนะครับ แล้วก็กดข้างล่างครับ ให้มันติ๊กตุกสีเขียว แล้วเราก็กด อ่ากดโฆษณาออก กดกลับมาครับ แล้วก็สตาร์ทครับ แล้วให้กรอกเป็นหนึ่งหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นครับ อ่า แล้วเห็นเห็นไอ้นี่นี่ครับ ตรงนี้เนี่ย ให้มันหมุนเสร็จก่อนนะฮะ หมุนเสร็จแล้ว ย้ำอีกครั้ง กดปึ้งให้มันหมุนอีกครั้งครับ แล้วกดออกมาครับ แล้วกดออกครับ กดออกมากดออกเลยครับ แล้วก็ล้างข้อมูลครับของ AD Pocket ครับ แล้วเราก็เข้ามาในแอป AD Pocket ครับ มันก็จะโชว์แต้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแต้มมันจะเด้ง นั่น เห็นไหมครับ แต้มมันเด้งแล้วครับ อืม แล้วจะมา แล้ว แล้ว แล้วมันจะทำได้จริงหรือเปล่า ผมทำแบบนี้อยู่ สี่ห้ารอบครับ แต้มถึงจะเด้งเป็นหมื่นครับ เออ ยังไงล่ะครับ ผมโหลดมา ทำตามทุกขั้นตอนเมื่อกี้ ทำครั้งแรก มัน มันไม่ติดครับ เพราะฉะนั้นต้องลบแอปใหม่ แล้วก็กดที่ลิงก์ แล้วก็ใช้บัญชี ใช้บัญชีใหม่ครับ ใช้บัญชีใหม่เท่านั้นครับ แล้วก็ลองทำแบบนี้เหมือนเดิมครับ ผมทำอยู่สามรอบครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ทางกลุ่มผมไม่ให้เปิดเผยให้ใครรู้นะครับ เพราะว่าผมเป็นหัวหน้ากลุ่ม ผมมาบอกเพื่อนๆนะฮะ สำหรับวันนี้ สำหรับใครที่เออแม่ง ผมก็เห็นพวกมันสอนโกงแล้วมันไม่ได้ครับ ผมก็เลยมาบอกจริงๆจังๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้ฮะ